ก็จะมีการ มีคณะกรรมการใหญ่อีกชุดหนึ่งลงมาประกวดในพื้นที่ ในห้วงเดือนมิถุนายน นะคะ
เราพอมีปลูกเราก็ปลูก ตรงไหนที่เราปลูกได้เราก็ปลูกไปนะครับ อันนี้คือเป็นการที่ ทำแบบพอเพียงจริงๆ
การประกอบอาชีพนะครับก็เป็นอาชีพเกษตรกรนะครับ ประวัติการทำงานนะครับ เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนะครับตำบลโคกศิลานะครับ ประธาน ประชาคมหมู่บ้านบ้านน้องโจกนะครับ อาสาสมัครป้องกัน และปราบปรามยาเสพติดนะครับหรือว่าอสปปสนะครับ อาสาสมัครสาธารณสุขมูลฐานนะครับอสม อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
ส อคสจ อคสอมอบหมาย ที่ตั้งคณะกรรมการทำงาน บ้านสำเร็จ กลุ่มมีความเข้มแข็ง การปลูกแตงกวานำไปสู่การต่อยอดการ
ท่านผู้ว่าการจังหวัดก็แต่งตั้งนะครับ จะเห็นว่าชุดนี้เป็น
ใช้คำว่ามาประกวด นะคะไม่อยากใช้ เพราะตัวนายกเองไม่อยากใช้ทำไมถึงไม่อยากใช้ เพราะว่าการประกวดนั้นก็คือสิ้นสุดการประกวดแล้วคือความยั่งยืนมันไม่มีเลย แต่ถ้าคำว่ามีการประเมิน เพื่อให้กำลังใจเราชอบอยู่เพราะเราทำของเราอยู่แล้วนะคะทีนี้กิจกรรม